วันที่หนึ่งเลขนี้ออกบ่อย งวดนี้ห้ามพลาด งวดวันที่หนึ่งสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ คลิปนี้ป้าป๊ะก็มีอีกแนวทางดีๆมาฝากเพื่อนๆ สำหรับใช้ประกอบการพิจารณาและตัดสินใจกัน นั่นคือหวยออกวันที่หนึ่งเลขนี้ออกบ่อย ที่ป้าป๊ะได้ทำการย้อนหลังไปหกปี ซึ่งงวดหน้าก็ตรงกับวันที่หนึ่งสิงหาคม พลาดไม่ได้เด็ดขาด เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกัน ว่าวันที่หนึ่งเลขที่ออกบ่อยจะมีเลขอะไรกันบ้าง เริ่มกันที่เลขท้ายสองตัวของรางวัลที่หนึ่งหรือเลขสองตัวบน โดยเลขท้ายสองตัวของรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกบ่อยคือ สามแปด โดยออกซ้ำมาแล้วถึงสามครั้งด้วยกัน ส่วนเลขท้ายสองตัวของรางวัลที่หนึ่งที่เคยออกซ้ำมาแล้วสองครั้งมีหลายชุดด้วยกันดังนี้ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ หนึ่งเจ็ด สองห้า สามเจ็ด สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าสาม หกศูนย์ หกเจ็ด เจ็ดสอง เก้าสี่ เก้าเจ็ด ส่วนเลขท้ายสองตัวของรางวัลที่หนึ่งที่เคยออกครั้งเดียวแต่ออกเป็นเลขเบิ้ลมีสี่ชุดด้วยกันคือ ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สองสอง เจ็ดเจ็ด ส่วนเลขท้ายสองตัวของรางวัลที่หนึ่งที่เคยออกครั้งเดียวแต่ออกสลับตำแหน่งกันมีหลายชุดดังนี้ ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ หนึ่งเก้า เก้าหนึ่ง สองสาม สามสอง สามสี่ สี่สาม ห้าแปด แปดห้า ถัดมาก็จะเป็นเลขท้ายสองตัว โดยเลขท้ายสองตัวเลขที่ออกบ่อยคือ สองหก เจ็ดแปด โดยออกซ้ำมาแล้วถึงสามครั้งด้วยกัน ส่วนเลขท้ายสองตัวที่เคยออกซ้ำมาแล้วสองครั้งมีหลายชุดด้วยกันประกอบด้วย ศูนย์หก สามสาม สี่ห้า ห้าสอง ห้าสาม ห้าแปด ห้าเก้า หกห้า เจ็ดเก้า แปดสาม แปดห้า แปดหก เก้าสอง เก้าแปด ส่วนเลขท้ายสองตัวที่เคยออกครั้งเดียวแต่ออกเป็นเลขเบิ้ลมีสามชุดคือ สองสอง เจ็ดเจ็ด เก้าเก้า ส่วนเลขท้ายสองตัวที่เคยออกครั้งเดียวแต่ออกสลับตำแหน่งกันมีสามชุดคือ ศูนย์สี่ สี่ศูนย์ ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ สองสี่ สี่สอง ยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดูของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน เลขที่เคยออกในวันที่หนึ่งของงวดก่อนๆอาจจะกลับมาออกซ้ำอีกในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม สองห้าหกสี่ นี้ก็เป็นไปได้ ก็เป็นอีกแนวทางที่ป้าป๊ะสรรหามาฝากเพื่อนๆ เพื่อใช้ประกอบการพิจารณาและตัดสินใจกัน ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ